ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันหวยออกนะครับเนาะรัฐบาลไทยนะครับ แต่เซียนนาดีสิมาตามลาวพัฒนานะครับ ครับลาวพัฒนาก็ออกมื้อเดียวกันนะครับเนาะแต่ว่าออกเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ครับรอบนี้นะครับ เซียนนาดีสิพาพี่น้องเข้านะครับมาตามปู่ศรีสะเกษนะครับลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับของปู่นะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เขาตะเลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาเลขวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ ครับของปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ชุดจับคู่นะครับกับบ่เขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับเชื่อนาดีภาพพี่น้องเฮานะครับมาตามเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามัน หลายนะครับที่ยังพันได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับ ครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเนาะ ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่ศรีสะเกษนะครับ รัฐบาลไทยนะครับเซียนนาดีก็ลงให้เราได้พี่น้อง เอฟ ซี ของปู่ศรีสะเกษนะครับ รัฐบาลไทยก็ลงให้แล้วนะครับ ครับวิ่งรูดบนล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบใหม่นะครับเนาะ เอาเขาเบิ่งเด็กวิ่งของปูนำกันครับ ปู่ศรีสะเกษ ครับวิ่ง สองกับสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งสองกับสามนะครับ เลข ติดเลขวินนะครับ หนึ่ง สอง สาม ประกบกับ สาม สี่ ห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปูจับคู่ให้นะครับเนาะ ครับสามสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามสี่ สามห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี สามหกครับ สองสาม สองสี่ สองห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี สองหกครับ เบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ สองสอง เก้าเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัวก็มีเลยครับเด้อ หก สอง สาม ห้า สาม สามนะครับพี่น้องที่ หนึ่ง สอง สี่ เอาเขียนเจิดขึ้นละ สาม สาม สี่นะจะมาออกตัวเก่าปะสามสี่สี่สามนะครับ เอาปูเน้นให้นะครับเนาะก็มี สามสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองสามสองสี่ สามห้านะครับ ครับเลขวิ่งนะครับมาหนึ่งกับมาสองกับสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ในชุดประกบคู่ของเพื่อนเนาะครับ หนึ่งสองสามประกบกับสามสี่ห้านะครับติดเบิ้ล ตัวร่องนะครับเด้อน้ำมึกสีน้ำเงินนะครับ ขีดเส้นใต้ ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้แล้วครับ <coughs> ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับรอบประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองกับสามนะครับ ครับชุดประกบคู่ก็มีหนึ่ง สอง สามประกบกับสาม สี่ ห้านะครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับจับคู่นะครับก็มีสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก ติดเบิ้ลเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็มีศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้านะครับ ครับเลขสามตัวหก สอง สามนะครับห้า สาม สาม หนึ่ง สอง สี่แล้วก็ สาม สาม สี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันกันทุกผู้ทุกคนครับกับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ เสี้ยนอดีกับ ตามให้พี่ให้น้องเข้าละเด้อนะครับ รอบนี้ก็ขอให้โชคให้มาน้ำกันนะครับสวัสดีครับ